โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของxaomsakarinกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวแอปพลิเคชันได้เป็นแอปพลิเคชันเกมใน Play Store นะครับผมนะซึ่งได้เหมือนทำการบอกว่าเอ้ยทางด้านของตัวแอปนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำทางด้านของตัว free Robux ได้ครับผมซึ่งวิธีการทำ free Robux ของเขาเนี่ยก็คือการที่เราเข้าไปนั่งเล่นในเกมนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบเก็บเงินในเกมให้ครบตามจำนวนเท่านี้นะครับผมนะแล้วเราก็จะสามารถถอนเป็นเงินออกมาเป็นเงิน Robux ได้นะครับผมนะจริงๆอ่ะในแอปเนี้ยมันไม่ได้ถอนได้แค่เฉพาะ Roblox ครับผมเขาบอกว่าเขาสามารถถอนใน Free Fire ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมว่ามันจะได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่และยังไม่ได้กดติดตามรบกวนที่จะกดติดตามกันก่อนนะครับผมตอนนี้channel เราใกล้ครบ 200,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับผม
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
โอเค มาครับผมโดยแอปพลิเคชันที่เราจะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือ Android นะครับผมหรือใน Google Play Store นะครับผมนะ ซึ่งทางด้านของตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากทางด้านของตัวแพลตฟอร์ม TikTok เหมือนเดิมครับผมนะ ซึ่งแน่นอนครับนะ TikTok ที่เดิมเลยเป็นที่ที่แสวงหาอะไรได้เยอะจริงๆนะครับผมถ้าเกิดใครที่อ่ะผมขอขายของกันแล้วกัน ใครอยากมา follow TikTok ผมนะครับผม TikTok ผม ID นี้เลยนะครับผมนะนี่โอเคทางด้านของตัวแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันที่เขาบอกว่าเหมือนเราแค่นั่งเล่นเกมแล้วก็จะได้ทางด้านของตัว Robux ที่เราจะเอามาพูดถึงวันนี้นะครับผมนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า 2048 cube winner ครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมนะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้ดู มันก็คือเกมเหมือนกับการที่เราเนี่ยยิงกล่องนะครับเนี่ยแค่นี้เลยตัวเกมมันไม่ได้มีอะไรมากก็แค่เหมือนกับแบบเราก็แค่ยิงกล่องให้ชนหมายเลขเพื่อหมายเลขไปบวกกัน ประมาณนั้นนะเกมมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ซึ่งทางด้านของตัวไอ้เกม 2048 cube winner เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีทางด้านของตัวการที่ว่าแบบเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะได้ทางด้านของตัวหน่วยเงินทางด้านของตัวหน่วยเงินทองกับเพชรในแอปของเขาอะนะซึ่งไอ้ตัวหน่วยเงินเพชรกับหน่วยเงินเหรียญทองเนี่ยมันจะเอาไปสามารถ withdraw ได้ครับผมซึ่ง withdraw เนี่ยทุกคนดูนะในหน้าตรงนี้นะครับผมนะทุกคนสังเกตอันนี้จะเป็นทางหน้าของตัวหน้า Garena Free Fire นะซึ่ง Garena Free Fire เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ10,000 เพชรทุกคนคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมการเติม 10,000 เพชรแค่นั่งเล่นเกมแป๊บเดียว 10,000 เพชรและ 10,000 เพชรนี่มันไม่ใช่ถูกๆกันใน Free Fire คิดดูแล้วกัน 10,000 เพชร 30,000 เพชรทุกคนดูดิ Enter Free Fire Player ID เห็นล่าสุดปัจจุบันตอนนี้เห็นเขาบอกว่ามีทางด้านของตัว Roblox ด้วยนะครับผมเป็นตัวหน่วยเงิน Robux ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดหรอครับเป็นหน่วย Robux ด้วยนะซึ่งโอ้โห ผมก็เลยแบบแม่ แอปอย่างนี้อีกแล้ว xAom ต้องหยิบมาทำคอนเทนต์หน่อยแล้วแหละมาเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปโหลดเล่นกันนะครับมาครับผมทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการ search ชื่อทางด้านของตัวแอปพลิเคชันเข้าไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครที่จะดูทางด้านของตัวจอโทรศัพท์ผมนะจอโทรศัพท์ผมได้อยู่ทางด้านริมขวามือนะครับนะก็คือดูทางด้านของตัวริมขวามือได้เลยนะแอปพลิเคชัน 2048 Cube Winner นี่คือแอปพลิเคชันนี้เลยครับผมรูปแบบเดียวกันเด๊ะเลยเกมที่น่าสนใจมากเล็งยิงได้อย่างอิสระทำความสะอาดกระดานดำลองทำ2048นู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยอยู่ในระหว่างพัฒนาด้วยยังเป็น beta นะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรารอมาดูทางด้านของตัวรีวิวกันก่อนนะครับผมนะซึ่งรีวิวไม่มีครับใช่ไม่แปลกใจว่าทำไมเกมนี้มันถึงไม่มีรีวิวเพราะว่าทางด้านของตัวแอปเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป็นตัว beta นะครับผมนะและทุกคนเห็น keyword คำสำคัญอะไรไหมครับมีโฆษณาใช่ครับแอปนี้มีโฆษณาทุกคนได้กลิ่นตุ่ๆอะไรกับคำว่าได้กลิ่นตุ่ๆคำว่ามีโฆษณาไหมครับเดี๋ยวผมจะลองโหลดมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะไปเปิดเลยครับ Made with Unity ซะด้วย โอ้โห นี่ทุกคนดูนะ Google ไม่ใช่สปอนเซอร์และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในโปรแกรมโปรโมชั่นแข่งขันรางวัลของ Cube 2048 นู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันเลยนะครับนะนี่ปึ๊บทุกคนได้ยินเสียงไหมครับเข้าหน้าถ่ายถอนนี่เขาเข้ามาปุ๊บเขาให้ทางด้านของตัวเพชรมา 3,000 กันเลยนะครับทุกคนโหสุดยอดมากนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยการถ่ายถอนครับนี่คุณสามารถเลือกเกมที่ถ่ายถอนได้ในนี้นะครับผมมี Free Fire ครับมี Roblox แล้วก็มีทางด้านของตัว Mobile Legends นะครับผมนี่เห็นป่ะตอนนี้มี3เกมนะเห็นป่ะซึ่งเดี๋ยวทุกคนเห็นป่ะเพชร 3,000 นี่คือวิธีการที่จะได้เพชรก็คือการที่เราแบบเล็งใช้อุ้ยแสดงว่าดีคุณได้การ์ดโอ้โหแบบมาปุ๊บได้การ์ดระดับ S เลยโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะโอ้โหมาปุ๊บโอ้โหได้รับของรัวๆเลยดูโอ้โหโอ้โหเห็นป่ะเนี่ยคุณดูดิเล่นพึบเดียวแป๊บเดียวเห็นไหมดูดิโอ้แจกของแจกนู่นแจกนี่สารพัดจะแจกโอ้โห ผมจะลองเล่นไปสักแป๊บหนึ่งดูอ่ะ โอ้ได้ cube 32โอ้ดู หูเห็นปะได้มา200กว่าเพชรดูอันนี้กดรับเพิ่มเติมเหมือนเป็นการรับคูณซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวรับคูณเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีโฆษณาเห็นปะโอ้โหนี่ทุกคนดูโอ้โหเหมือนเพชรหาง่ายนะจริงๆก็ไม่ได้ง่ายเลยทุกคนผมจะลองกดถอนออกให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับนี่สมมตินะคือมันยังถอนไม่ได้หรอกครับแต่เราลองมาดูความเป็นจริงอ่ะ Roblox เห็นปะบวก 6,800 Robux ครับผมเป็น 10,000 เพชรนี่โหอะไรดูแบบนี่นะคุณลองดูตรงนี้ใส่ ID ผู้เล่นของ Roblox ฮะ ใส่ได้แต่ตัวเลขครับคืออ่ะอาจจะมองว่าทางด้านของตัวเลขเนี่ยอาจจะหมายถึงทางด้านของตัวเลขโปรไฟล์ตรงนี้ก็ได้อ่ะเผื่อใครไม่รู้นี่ตรงนี้ตัวเลขโปรไฟล์อ่ะดูนี่นะดูผมจะลองใส่เข้าไปดูนะ
9 1 7 0 7 1 0 ปุ๊บอ่ะผมกดไถ่ถอนเลยพอกดไถ่ถอนเขาบอกว่าเพชรไม่เพียงพอซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเพชรเพียงพอเนี่ยมันจะถอนได้หรือเปล่าแต่ผมอยากจะบอกว่าการทำงานของแอปพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับก็เพียงก็แค่นั่งหลอกให้เราเล่นเข้าไปเรื่อยๆครับนะแล้วก็เหมือนกับแบบยิง ad อะเอาโฆษณามาใส่เราเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพอเราเล่นไปปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นไหมโฆษณาขึ้นพอโฆษณาขึ้นเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าทางด้านของตัวผู้พัฒนาแอปเนี่ยเขาได้เงินครับซึ่งทางด้านของตัวผู้พัฒนาแอปเนี่ยเขาก็ได้เงินจากเราไปเรื่อยๆหลอกเราโดยการที่ว่าให้เรากดเล่นกดเล่นปุ๊บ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 ไปแล้วทุกคนลองคิดสภาพดูครับว่าไอแอปเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วมันก็หลอกเราเล่นเขาก็ได้เงินเราจากเราฟรีโดยที่เราเข้ามาเล่นเพราะว่าเราอยากจะได้ทางด้านของตัว Robux ฟรีเอ้ยเห็นได้ Robux ฟรีได้เพชรฟรีนู่นนี่นั่นโอ้ลองเข้ามาเล่นดูผลสุดท้ายครับมันก็เป็นวงจรอุบาทที่เหมือนเราก็ไม่ได้ของแต่ว่าผู้พัฒนาได้เงินเต็มเป่าครับนั่นแหละครับถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมทางด้านของตัวไอผู้พัฒนาแอปเนี้ยมันถึงได้ปิดทางด้านของตัวการรีวิวไว้นั่นเองนะครับผมมันก็วน loop อยู่ที่เดิมอะครับเห็นไหมแล้วลองเล่นไปโอ้คูณ4อีกแล้วได้ของง่ายจังเลยแล้วลองคิดสภาพดิคุณนั่งเล่นแป๊บเดียวเนี่ยคุณได้มายัน 5,000 กับเพชรละแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าเนี่ย10,000เพชรคุณได้ 6,800 Robux 6,800 Robux เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะ6,800 Robux เนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะแล้วผมไม่อยากจะพูดว่า 6,800 Robux ที่มันเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเติมจากตรงไหนได้ผมถามทุกคนตรงนี้อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของตัว มันเติมจากเซิร์ฟเวอร์ VIP จริงๆณตอนนี้ Roblox มันเริ่มคุมเข้มกับทางด้านของตัวการซื้อ Robux ผ่านVIP เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับนะมันค่อนข้างจะคุมเข้มแล้วถ้าเกิดมูลค่ามันมากเกินไปอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์โดนแบนได้พูดกันตามตรงมันไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยสำหรับวิธีการที่จะให้ 6,800 กับ Robux ได้เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนั่นแหละครับก็คือก็พูดกันตามตรงว่ามันก็คงเป็นหนึ่งใน loop ของแอปพลิเคชันที่ทำออกมาเพื่อหลอกคนเข้าไปเล่นเพื่อปั๊มยอดรายได้ให้กับทางด้านของตัวไอ้ผู้พัฒนาแอปนี้นะประมาณนี้ละกันนะครับผมก็คือพูดกันตามตรงนะครับว่าเป็นไม่ได้เนี่ยก็คืออย่าไปหาดาวน์โหลดอย่าไปหาทำอะไรนะครับผมนะการรีวิว1ดาวการทำนู่นทำนี่ไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับเพียงแค่เราแค่ discard มันเราแค่ไม่ต้องมาสนใจมันปล่อยมันไปอ่ะ เห็นมันที่ไหนก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไปมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> จริงๆนะจริงๆอ่ะการ report ผมว่า report มันก็น่าจะ report ได้แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ดูอะไรกันขนาดนั้นนะก็เอาเป็นว่าทางด้านของตัวแอปพลิเคชันแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเป็นไม่ได้ก็คืออย่าไปหาโหลดมาใช้ครับพูดกันตามตรงลบทิ้งไปดีกว่านะครับผมอย่าไปเก็บไว้ครับข้อมูลแอปครับลบทิ้งให้ไวเลยนะไปเลยครับถอนงานติดตั้ง นั่นแหละครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับสำหรับทางด้านของตัวคลิปวิดีโอทางด้านของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผมนะพูดกันตามตรงว่าอย่าหาทำมันอย่างยิ่งนะผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับในแพลตฟอร์ม TikTok นะ <laughs> นะครับผมขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ